เป็นวันที่หลายคนจับตาดูกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการพักโทษของคุณทักษิณชินวัตรนะฮะคุณผู้ชมครับเช้านี้มาไล่เรียงไทม์ไลน์กันหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างจริงๆแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่นักข่าวของเราลงพื้นที่กันไปนี่เป็นภาพบรรยากาศนะฮะตอนช่วงประมาณ
ค่ะ
4:44 น.คุณผู้ชมครับเราจะเห็นรถตู้คันนี้เดินทางมาจากบ้านจันทร์ส่องหล้านะฮะหลายคนพอเห็นภาพนี้คาดว่าน่าจะมีการมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะว่าน่าจะมีการเดินทางไปรับคุณทักษิณนะฮะจากนั้นเราจะเห็นภาพอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอนช่วงประมาณ
ค่ะ
5:06 น.นะฮะรถตู้คันนี้ครับเดินทางไปถึงนะฮะที่โรงพยาบาลตำรวจก็มีการวนไปที่ลานจอดรถใต้ดินนะครับบรรยากาศก็เข้าไปที่ประตูทางเข้าที่2ก็มีตำรวจเนี่ยประมาณกว่า10นายประจำการเพื่อที่จะคอยรักษาความปลอดภัยอยู่นะฮะจนกระทั่งประมาณ 5:44 น.เนี่ยคุณผู้ชมครับเราจะเห็นรถตู้ของราชทัณฑ์เข้ามาภายในโรงพยาบาลด้วยคุณผู้ชมครับนี่ตาแบบนี้ชัดเจนนะฮะเข้ามาที่โรงพยาบาลเสร็จปุ๊บไปจอดนะฮะวนขึ้นไปที่บริเวณด้านหน้าประตูจุดส่งผู้ป่วยชั้น2หลายคนคิดว่าเฮ้ยน่าจะมาส่งใครหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าแต่สุดท้ายมีการวนขับรถออกไปทันทีจนกระทั่งสักประมาณ 5:58 น.ครับรถตู้ของกรมราชทัณฑ์เนี่ยขับมาเป็นครั้งที่2นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยวนไปจอดครับที่บริเวณหน้าประตูส่งผู้ป่วยเป็นเวลาสักประมาณ6นาทีด้วยกันแต่สุดท้ายก็มีการขับวนออกไปนะฮะ จนกระทั่งครั้งนี้แหละคุณผู้ชมครับ 6:09 น.เราจะเห็นรถตู้คันนี้ครับทะเบียนหมายเลขนะฮะพสะเพาสฤษี 1414นักข่าวสังเกตเห็นเลยคนที่นั่งอยู่ประตูฝั่งซ้ายนะฮะจะมีภาพออกมาด้วยเป็นภาพของคุณทักษิณเนี่ยคุณผู้ชมครับที่นั่งอยู่แบบนี้สวมแมสสีเขียวนะฮะแล้วก็มีเหมือนกันใส่ปลอกตรงดามคอเอาไว้
อา ค่ะ อืม เปลือกอ่อนเนาะ
ชายเฝือกอ่อนแบบนี้แล้วก็จะเห็นคุณอุ้งอิงนะฮะแล้วก็คุณเอมเนี่ยนั่งอยู่ที่บริเวณด้านข้างและด้านหลังแบบนี้ด้วยนักข่าวก็มีการถ่ายภาพออกมาจะมีจังหวะหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมครับที่นี่ถอดแมสออกมาแบบนี้จะเห็นใบหน้าดูค่อนข้างจะอิดโรยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ นี่ อืม ค่ะ
หลังจากที่มีภาพนี้ออกมาแล้วเนี่ยตอน 6:09 น.คุณผู้ชมครับตอน 6:36 น.นะฮะ ไปเห็นอีกทีหนึ่งก็คือรถตู้คันนี้ไปถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ก็คือบรรยากาศตอนที่กองทัพสื่อมวลชนเนี่ยไปรออยู่ที่บริเวณด้านหน้าบ้านแล้วก็มีการขับเข้าไปแบบนี้แต่ว่าภาพนี้เองเนี่ยจะไม่เห็นภาพภายในรถแล้วเพราะว่าฟิล์มจะค่อนข้างมืดค่อนข้างดำเหมือนกันนะฮะก็เลยอาจไม่เห็นเหมือนกันว่าตอนที่ถึงบ้านแล้ว
ค่ะ
สภาพเป็นไงบ้าง
คือหลายคนรอคอยไงคุณผู้ชมเพราะว่าตั้งแต่นับตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วที่คุณทักษิณเดินทางกลับมาที่ไทยอ่ะ
ครับ
ไม่มีใครแบบได้เห็นภาพคุณทักษิณนอกจากที่เข็นเตียงออกจากโรงพยาบาลตำรวจ
ใช่ คือมี2ภาพภาพที่มาถึงประเทศไทยกับภาพที่เตียง
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นภาพตอนที่อยู่บนรถตู้คือทุกคนก็คือรอคอยมากอยากจะรู้ว่าเป็นยังไง
ใช่อาการเป็นไงบ้าง
หลังจากสิงหาคม 66 มาถึงกุมภาพันธ์ 67 เป็นระยะเวลา 6 เดือนน่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ก็อย่างที่เห็นแหละว่าณวันนี้ภาพที่หลายคนอยากเห็นก็น่าจะได้เห็นชัดเจนแล้วนะคะว่าก็ดูเหมือนมีอาการป่วย
ก็มีอาการป่วยก็มีการใส่เฝือกอ่อนที่คอแล้วก็ที่แขนด้วย
ดูคล้ายแบบนั้น ขอลองขึ้นเทียบกับวันที่คุณทักษิณมาที่ประเทศไทยได้ไหมคะ
เนี่ย
สิงหาคม
ใช่
ที่สนามบินที่มีการใส่ชุดสูทแล้วก็มีการโค้งคำนับนะคะ
นี่ฮะเดี๋ยวจะเห็นภาพเลยนี่คือ
อันนี้คือภาพณปัจจุบัน
เนี่ยคือภาพ นี่ภาพตอนที่มาถึงประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ก็เดินเหินอะไรปกตินะ
เดินดูปกติสภาพ
นี่คือสิงหาคม66เทียบกับปัจจุบันนี่กุมภาพันธ์67ผ่านไป6เดือนนะ
ใช่6เดือน6เดือนพอดีเป๊ะเลย
ใส่เฝือกอ่อนที่คอแล้วก็เหมือนตรงแขนเนี่ยมีการใช้เครื่องช่วยพยุงเป็นผ้าพยุงด้วย
ครับ ใช่ ก็เหมือนแบบคล้ายๆกับการใส่เฝือกอ่อนอยู่ที่แขนขวาด้วยเหมือนกันนี่คือภาพที่ออกมานะฮะแต่ว่าก็คือดูสีหน้าแล้วเนี่ยก็คือดูเหมือนจะอิดโรยนิดนึงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีภาพออกมาอีกมาเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันแน่นอนนะฮะ
ก็ หลายคนรอคอยนะคะ